สวัสดีค่ะกลับมาแล้วนะคะกลับมาใกล้บ้านเหมือนเดิมนะคะวันนี้ไม่มีที่ไปค่ะได้ยินว่ามีน้ำตกหมวกเหล็กนะคะเราก็จัดการมาตามาปเลยค่ะนี่คือครั้งแรกสถานที่ตรงนี้เป็นน้ำตกหมวกเหล็กนะคะแต่ไม่มีค่าเข้านะทุกคนไม่มีค่าเข้าเหมือนอุทยานทั่วไปที่เราจะจ่ายค่าคนเข้านะคะ ตรงนี้ฟรีนะคะทุกคนคะ่ะนี่เราก็เดินเข้าไปตามไป้ายไปเรื่อยๆนะคะทุกคนเสียงอาจจะแหบๆห,หน่อยนะคะยังไม่หายดีเลยคะ่ะทุกคนแต่ว่าอดใจไม่ได้คิดถึงทุกคนเหมือนเดิมค่ะอยากเอาสถานที่สวยๆมาให้ทุกคนไปพักผ่อนหย่อนใจในวันหยุดกันนะคะทุกคนวันหยุดของเรามันมีไม่มากคะ่ะเราก็ต้องหาสถานที่ท่องเที่ยวที่ใกล้ๆบ้านกันนะคะทุกคนคะ่ะตรงนี้เข้าฟรีนะคะแนะนําให้ทุกคนมาเที่ยวกันได้นะคะน้าตกหมวกเล สลาบ,บุรีค่ะทุกคนมาถึงสระบ,บุรีแล้วผ่านมาทางหวกเหล็กนะคะมาแวะได้นะคะทุกคนคะ่ะเราก็เดินเข้าไปเรื่อยๆค่ะดูต้นไม้น้อยใหญ่เยอะมากค่ะอาจจะอดใจไม่ไหวก็ถ่ายรูปไปเลยหนึ่งแซะไปเลยค่ะนี่แหละค่ะชีวิตการอยู่ ไกลบ้านนะคะก็หาสถานที่ท่องเที่ยวออกไปพักผ่อนหย่อนใจกันคะ่ะทุกคนอยู่แต่ห้องนะคะเราก็เดินไปตามป้ายกันเลยค่ะมาถึงแล้วนะคะเลี้ยวซ้ายเลยนี่แล้วจะมีต้นไม้นานาพันธุ์คือเดินไปเขียวชะอุ่มหมดเลยคะ่ะทุกคนคะ่ะและนี่นะคะไม่เคยเห็นที่ไหนนั่นก็คือกระจกคะ่ะทุกคนมีเกือบทุกที่นะคะที่เราเดินผ่านนะคะให้เรา มองดูตัวเองนะคะว่าสวยไหมนะคะเข้าไปข้างในก็จะเป็นอำเภอปากช่องนะคะทำไมเขาถึงเรียกว่าอำเภอปากช่องเขาก็น่าจะเป็นเส้นน้ำตกตรงนี้หละค่ะแบ่งจังหวัดกันแน่เลยนะคะไปฝั่งนู้นจะเป็นโคราชนะคะทุกคนเราจะกลับไปโคราชกันนะคะกลับไปภาคอีสานบรรยากาศข้างในนะคะน้ำตกวันนี้แรงนิดนึงนะคะเพราะว่าช่วงหน้าฝนนะคะ เรามาในช่วงหน้าฝนน้ำตกมันก็เลยอาจจะแรงไปนะคะแต่ก็มีที่ให้เล่นนะคะฝั่งที่ไม่แรงมากนะคะก็จะมีเด็กๆเล่นกับผู้ปกครองกันนะคะอันนี้น้ำตกไม่เขียวซะเท่าไหร่นะคะเพราะว่ามันอยู่ในช่วงหน้าฝนนะคะอาจจะมีน้ำฝนเข้ามาด้วยนะคะแต่มันก็ใสมองเห็นตัวปลาอยู่นะทุกคน มันมีปลาด้วยนะนี่เราไปดูปลากันคะ่ะทุกคนมีปลาตะเพียนนะนี่นี่ปลาตะเพียนเยอะมากโอ้โหถ้าเป็นแถวบ้านละเสร็จชั้นแน่นอนนะคะเอาไปย่างกินก็นสิแช่แล้วจ้าพี่น้องจ้าว่ามาแล้วก็สซมแคลนะจ้าเอาไปย่างเด้นะใส่เกลือหลายๆจะเหลาก็สิแสบกินกับข้ขาวเหนียวคนทอนนะจ้าไปทางนี้ก็จะเป็นชาวปากช่ชองยินดีต้อนรับคะ่ะ นี่สวยงามมากค่ะทุกคนขึ้นไปข้างบนน่าจะเป็นบ้านพักนะคะเราก็ลงมาข้างล่างเพื่อที่จะไปดูน้าตกกันนะคะมีมาเห็นอ่อนให้นั่งด้วยนะสําหรับใครที่มาเที่ยวกันนะคะหรือ ใครที่ไม่อยากนั่งข้างบนนะคะข้างล่างก็เอาเสือเอาอะไรไปปูนั่งกินข้าวได้นะคะเรามาปิกนิกกันกับครอบครัวเราก็มานั่งข้างล่างได้นะคะซื้ออาหารซื้ออะไรเข้ามาได้นะทุกคนค่ะไม่มีร้านอาหารหรือกับข้าวนะก็จะมีข้างหน้านะคะซื้อเข้ามาได้แล้วก็ข้างในก็จะเป็นมีร้านขนมแล้วก็ร้านสวัสดิการคาเฟ่นะคะเดี๋ยวพาเข้าไปชมนะอันนี้ก็คือครอบครัวเข้ามากันเป็นครอบครัวก็นั่งกินข้าวนอนเลน โหแต่ละคนแบบนี่แหละค่ะความสุขของวันหยุดนะคะใครว่างก็พาครอบครัวไปเที่ยวกันนะคะ อย่างน้อยก็มีเวลาไม่มากแต่ก็เพิ่มความสุขได้เช่นกันค่ะทุกคนขามีข้างบนร้านค้าสวัสดิการก็จะเป็นต้นไม้นะคะเยอะมากค่ะนี่ร้านค้าสวัสดิการของเราเราสั่งกาแฟาแล้วเราก็นั่งรอนะคะชมนกชมไม้รอเลยนะคะบรรยากาศดีค่ะทุกคนขอบคุณที่รับชมจนจบน,นะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย